คอยาวด้วยใช่ไหมครับ พี่คอยาวก็อยู่ตรงนี้
เอ๊ะป๊าป๊า
<laughs> นี่ใช่พี่คอยาวไหมครับ ลูกดูสิใช่ไหมครับ แล้วเราบินไปเรื่อยๆเราจะพี่คอยาวทำไง เราก็กระโดดร่มลงมาดีไหมนี่นี่ป๊าป๊านะป๊าป๊ากระโดดร่มลงมา มีร่มใช่ไหมเห็นไหมนีโน่
นี่นะ
NENO ก็ตามมากระโดดร่มเหมือนป๊าป๊าดีไหมแล้วเราก็ถือปืนคนละอันดีไหมครับ ถือปืนทำยังไงต่อ ยิงใส่พี่อ้าปาก พี่คอยาว ปิ้วปิ้วปิ้วเสร็จแล้วยังไงต่อ เราก็วิ่งไปเอาไข่เนี่ยไข่อยู่ในนี้ใช่ไหมครับ ไข่มีกี่ฟองดูสิสามฟองใช่ไหมป๊าป๊าก็ไปหยิบไข่
นี่นะอาจิโตเจ
สี่ฟองนะ แล้วป๊าป๊าก็หยิบไข่เนี่ยป๊าลงมาหยิบไข่สองฟอง NENO หยิบไข่อีกสองฟองใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็วิ่งขึ้นเครื่องบินดีไหมครับ
ไม่ได้ที่น่าจะละอาตู
อ่า
ที่ที่ตูปี
ขึ้นเครื่องบินอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ขับเครื่องบินไปกลับที่ไหน กลับมาที่พัทยาดีไหมโอเคไหม
ไม่ได้จะละอะไรเราตูตี
โอเค พร้อมยัง พร้อมแล้วโอเคเก็บของเอาขับเครื่องบิน